สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมปุริปั้นหัดเล่นบอล วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคพื้นฐานของกีฬาฟุตบอลที่จำเป็นในการเล่นหรือแข่งขัน โดยมีทั้งหมด 2 ทักษะคือ 1. การคุ้นชินกับฟุตบอลหรือ ball feeling 2. การเดาะหรือ juggling ทักษะที่ 1 การคุ้นชินกับฟุตบอลหรือ ball feeling ทักษะที่สำคัญแต่บางคนมองข้าม การคุ้นชินกับฟุตบอลจะช่วยในการควบคุมบอลหรือเคลื่อนไหวลักษณะต่างๆบังคับทิศทางฟุตบอลได้ง่าย โดยมีลักษณะดังนี้ Ball feeling ท่าที่ 2 เราใช้ข้างเท้าด้านในในการแตะสลับขวาซ้ายไปเรื่อยๆ โดยมีลักษณะดังนี้ ทักษะที่ 2 การเดาะหรือ juggling การเดาะบอลจะช่วยในการ control บอลหรือรักษาสมดุลร่างกาย โดยเราจะโยนบอลขึ้น เราโยนบอลลงพื้นและบอลเด้งให้บอลเด้งขึ้น ใช้หลังเท้าในการเดาะ โดยมีลักษณะดังนี้ สลับขวาซ้ายไปเรื่อยนะครับ แบบนี้ไปเรื่อยๆ เราจะมาลองเดาะสองครั้งและจับ หรือเดาะไปเรื่อยๆจนกว่าจะหล่น เรามาลองทำกันดู โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ผมปุริปั้นหัดเล่นบอลขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมวันนี้ครับ ขอบคุณครับ